แหละไหมหมุนสอกไปสวยงามเห็นไหม น็อตยึดแค่สองตัวนะตัวซ้ายตัวขวาแค่นี้เองนะ แต่ตอนเอาออกเอาออกยากมากเพราะว่ามีตัวไอ้ สนิม ต้องเคาะออกเท่านั้นอ่ะเพราะสนิมเยอะเนี่ยเห็นไหม ตอนตอกนี่เพื่อความปลอดภัยก็ต้องตอกนะตอกแล้วก็หมุนให้มันแน่นนะ เพราะมันอันตราย มันห้ามหลุดเห็นไหมเดี๋ยวน้องเขาเรียบร้อยน้องเขา นี่เห็นไหมเขาเรียบร้อยเนาะ เออนะ แล้วก็แผ่น Mu Spec นี่ นี่ Mu Spec อยู่นี่ ใส่ปุ๊บไม่มีอะไรเนี่ยหมูของใหม่เลยโอ้โห นี่ล็อกมันจะมีล็อกสี่ตัวล็อกข้างหน้าแล้วก็ล็อกข้างหลัง นี่ล็อกซ้ายล็อกขวา เออไหมล็อกสี่ตัวข้างหน้า อืม นี่ สวย นะไป ล็อกข้างเลยล็อกข้าง ประมาณนี้แหละเห็นไหมก็เสร็จละ จบพิธีการไปข้างนอกได้แล้ว ล้อนี้เก่าแล้วพอสมควรเนาะ ล้อนี้ซื้อมาปีเท่าไหร่วะ สองศูนย์ ยี่สิบสามสองศูนย์สัปดาห์ที่ยี่สิบสามปีสองศูนย์ สองหนึ่งแล้วเปล่าเฮ้ยต้องเปลี่ยนนี่หว่าเฮ้ยมันคนละข้างมันมีล้อนึงแตกแล้วเนี่ยล้อน่าจะเป็นล้อแตก ใช่ปะ ล้อข้างนี้ ยี่สิบสามสองศูนย์ เฮ้ย แต่ว่าต้องเปลี่ยนแล้วดีกว่าใกล้เคียงละเลยไหม บอกว่าเป็นสเปคแลนซิ่งสเปคเด็กซิ่ง แต่ไม่ได้ซิ่งหรอกนะปลอดภัยไว้ก่อนเนี่ยไหมดู เออน้องทำเรียบร้อยเนาะ ปลานี่ปลานี่ ก็ล็อกสองตัวตุ๊บตุ๊บจบ นะอืมอ่าประมาณนี้ นี่ ก็เดี๋ยวสเปคก่อน นี่ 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 ล็อกเพื่อความปลอดภัยถูกต้อง ล็อกแน่น ไป ปึก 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 แน่นแน่นอนแล้วเห็นไหม นี่ที่มูสเปคเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วบวกออกซี่ไป จบ